อืม ทุกคนดู ว้าวว้าวว้าวสวยมาก โอ้ โอ้ยฝั่งนู้นเห็ดเหลืองก็เยอะนี่ฝั่งนู้นเห็ดเหลืองก็เยอะเดี๋ยวมาเก็บเห็ดเหลืองฝั่งนี้ เก็บอันตะน้อยก่อนนี่ เห็นไหมทุกคน สวยมากเลย อืม สวยมาก บ่มีหนอนบ่มีแมง เบิ่งเอางามคักอีหยัง นี่เห็ดเหลืองอยู่ฝั่งพี่นี่มีตั้งหลายกอนี่ตั้งหลาย หลายกลุ่มหลายฝูงนี่ อีกน้องเขาชอบกินเห็ดเหลืองเห็ดเหลืองราคาแพงมากเลยกิโลละสองร้อยกว่าสองร้อยห้าสิบโคน กิโลหนึ่งก็เก้าร้อยกว่าบาท เกือบพันอ่ะอ่ะ ดูไม่ใช่เห็ดนี้นะเห็ดเหลืองอันนี้เห็ดนี้ไม่แพงขนาดนั้น เห็ดเหลืองจะแพงมากกิโลละเก้าเอ กิโลละสองร้อยห้าสิบโครนอ่ะ เก้าร้อยกว่าบาทเราฝรั่งชอบกิน ต่อกิโลนะเนี่ย ดูสวยไหมทุกคน กำลังงามๆไหม สวยคักโอ้ยเบิ้ง อืมหอม อืมหวานหวานเห็ดผึ้งหวานคล้ายๆเห็ดผึ้งหวานบ้านเรา สวยคัก ดอกเดียวอิ่ม ใหญ่มาก
อะไร
อุ้ย อุ้ย อืม อืม โอ้ยทุกคนดู ใหญ่มากสวยมากเลย อันนี้ดอกแรก มันมีห้าดอกติดกัน สวยไหมทุกคน ดอกแรก มามาดอกที่สอง เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน ดูโอ้แมง ดู อืมทุกคนดูนี่ติยอหันมานี่ก่อนอย่าเพิ่งแป๊บหนึ่งอืม ดู
จะบอกให้หนูหันมาทำไมหนูถือกล้อง <laughs> ไม่เกี่ยว
สวยมากอันนี้ดอกที่สอง ดอกที่สองแล้วมีดอกที่สาม
มันขึ้นห้าดอกเลยพี่หน่อยตรงเนี้ย
เออมันขึ้นห้าดอกติดกัน ดูทุกคนดู อันนี้ดอกที่สามนี่ดอกที่สี่อาหารมาตากล้อง อันนี้ดอกที่สี่ ดู ดอกที่
เร็วๆยุงขบหัวละ
เออใกล้เสร็จแล้วตากล้องใจเย็นๆ อันนี้ดอกที่สี่ดอกที่ห้าทุกคน ดอกที่ห้า
ทุกคน
เออทุกคนดู ทุกคนดู ดอกที่ห้าอันนี้ดอกที่ห้า ดอกที่ห้าผ่านไป แป๊บหนึ่งดูหนึ่ง เนี่ย เจอเมื่อกี้น่ะห้าดอก
โอ้เลิศ
ห้าดอกอิ่มทั้งปี <laughs> ห้าดอกก็อิ่มแล้วสำหรับสี่ห้าหกคนนั่น
อ้าวไม่เก็บเห็ดเหลืองไม่ได้ว่าไม่เก็บเห็ดเหลืองเมื่อกี้ด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ยมันเน่าอ่ะ
แต่ว่าเอามาให้โชว์ดูเอามาให้โชว์ ใหญ่เท่าหน้าเลย
เน่าแล้ว อ๋อใหญ่มากเลยทุกคนแต่ว่าขาเขายังขาเขากินได้อยู่แต่ว่าดอกเขา
เอาไปเทียบใส่หน้าสิ หันอู้ <laughs> สวย
เห็ดดูขาขาเขาเอาได้อยู่เดี๋ยวเอาเอาปาดขาออกเอาแต่ปาดไอ้นี่ออกอันนี้เขาเน่า เขาเน่าแล้วอันนี้แต่เอาขาได้อยู่ เดี๋ยวเอาขาก่อนทุกคนดูขาเด้อ ดูขาใหญ่กว่าสากอีกทุกคนทุกคนดูขา ขายังสวยนะนี่ ดูอ่ะดูทุกคนดู ขายังสวยอ่ะสวยมากเลยขาน่ะกินได้อยู่ ใหญ่เท่าไอ้กำไม่มิดเลย สาก ใหญ่มาก จูงกาสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ก็มาทั้งชุดทำงานเลิกงานสี่โมงเย็นก็พากันมาหาเห็ดมาเก็บเห็ดเหมือนเดิม เลิกงานมาก็มาทั้งชุดโรงงานเลยเป็นสาวโรงงาน เลิกงานมาก็พากันมาเก็บเห็ดดูทุกคนสวยไหมอันนี้เก็บวันนี้เก็บหลายชั่วโมงอยู่วันวันนี้มากี่ชั่วโมง สองชั่วโมงเออ วันนี้เข้ามาสองชั่วโมงก็ได้ประมาณนี้แหละทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อช่วงนี้เห็ดเยอะเดี๋ยวอีกอีกไม่นานก็หิมะก็จะมาก็ไม่มีอะไรให้เก็บแล้วเดี๋ยวต้องเก็บไปตุนเสบียงไว้เยอะๆสวยไหมทุกคนดู เห็ดสวยมากเลยอันนี้เก็บสองชั่วโมงนะนี่คนดูนะ ตรงนี้ดอกหนึ่ง ตรงนี้สองดอกตรงนี้สามดอกตรงนี้สี่ดอก แล้วก็ฝั่งนู้นอีก ห้าดอกฝั่งนู้นดอกใหญ่มากเลย
ป้าป้านี่เกณฑ์ป้าป้าหากิโลก่อน
งามงามคัก
นี่นะป้าหากิโลอีเกน่ะ เออนี่ละป้านี่ละอยู่เขาบอก
ได้เลยเด้อนี่ได้เลยเด้อน้อยหนึ่งนี่ รกรกรก โอ้มดกระไร มดเจาะโอ้ยยุงกระไร ยุงก็กินแน่กินแน่กินแน่ โอ้มดมดกิน มดกิน <laughs> เอ้ยไม่ใช่มดกินไอ้แมลง แมลงกินเกือบหมดแล้วแต่ก็ยังสวยอยู่
อ่านี่เดินไงก็ไม่มี หลงหรอก
คนปกติที่ไหนเขาหิ้วตะกร้ามาเก็บเห็ดทีเดียวสองตะกร้า
คนนี่แหละ คนอุดรนี่แหละ
<laughs> คนอุดร เอ้ยพี่น้องบางคนอุดร
อ๋อ
มาเก็บเห็ดเอาตะกร้ามาทีเดียวสองตะกร้า
คนมีระเบียบวินัยเนาะใช่หลักก็ใส่ตะกร้าเดียวกัน ตอนแรกว่า
เพื่อ
ตอนแรกว่ามันจะแยกตะกร้าเหลืองตะกร้าเห็ด
โอ้อันนี้สวยจนยังไม่แก่นะนี่อุ้ย ทุกคนดูกุ้ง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  ปุ๊ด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  โอ้เหมือนโตไม้เลยดู ขาเห็ดอะ ใหญ่มากเหมือนตอไม้เลย สวยๆงามๆเกือบแก่ <laughs> เกือบแก่แต่ว่ายังไม่แก่กินได้อยู่ เขามีความอุ้ยพึ่งพึ่งเยอะเลย เขามีความพยายามเกิดดูสิล้มแล้วยัง แต่เราพยายามแต่เรามีความพยายามกว่าเห็ดอยู่ที่ไหนก็จะตามไปหา เกือบแก่ทุกคน ดูดอกใหญ่ดูขา อันนี้ อันนี้คือเขายังไม่แก่แต่ว่าเขาก็แบบเหมือนอายุมากแล้ว ก็แบบเหมือนเกินวัยรุ่นไปแล้วถ้าจะเอาน่ะ ให้เอาอันเหลืองๆนี่ออก ตรงเนี้ยนอนเขาจะเจาะให้เอาตรงนี้ออกก่อน เนี่ย เอาไอ้เหลืองๆนี่ออกก่อน ก็จะเป็นแบบนี้เราก็จะกินอันนี้ได้กินอันนี้กับขาได้ อันเนี้ยมันแก่เอาออก อันนี้ลูกมันไอ้ลูกมันเนี่ยอร่อย อันนี้ อันนี้ก็อร่อย ยังไม่แก่แข็งปึกเลย เอาลูกมันก่อน เนี่ย โอ้ติดพุง ใส่เลิกงานมามาทั้งชุดทำงานอันนี้เพิ่งเลิกงาน ชุดทำงานนั่นนี่ เลิกงานเสร็จก็วิ่งมาที่ป่าเลย นี่ทุกคนดู เนี่ยอันอันน้อยๆแบบนี้อร่อยกว่ากว่าอันใหญ่ หืมปาดขาออกจะหมดแล้ว โอ้เน่า <laughs> เขาโดนฝน เขาโดนฝนเลยเน่า ดูอันนี้กำลังสวยเลย โอ้กางเกงก็ติดพุง อ่ายุงก็เยอะ ยุงเยอะมากเลยทุกคน ดูทุกคนดู อุ้ยขาขาป้อมๆเนาะ ใหญ่ดูสิใหญ่กว่าแขนอีกยังกำไม่กำไม่นั่นเลย อุ้ยกำลังสวยค่ะ กำลังสวยงาม นอนเจาะนิดๆอุ้ยนอน หนอนสองตัว หนอนใหญ่เลยอื้อ ขโมยหนอนไปกินอู้เห็ดเหลืองเยอะจนเดีย นี่มาเอาเห็ดเหลืองตัวนี้เยอะจน ทุกคนดูเห็ดเหลืองค่ะเห็ดเหลือง เห็ดเหลืองเยอะมากฝรั่งเขาชอบกินมากเลยถ้าเอาไปขายนี่แพงมาก ฝรั่งเขาจะชอบกินมากเลยเห็ดเหลืองน่ะ
ถ่ายไข่ยุหวานยักษ์หรือยังเนี่ย
นี่กำลังยังยังนี่จะถ่ายอันนี้แหละกำลัง
ไข่ยุหวานยักษ์
นั่นแหละกำลังเดี๋ยวมาดูอันนี้ก่อนดู ทุกคนดูเห็ดเหลือง ดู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 ทุกคน อันนี้นะกิโลหนึ่งประมาณร้อยเจ็ดสิบโครนอ่ะ
โอ้ยสองร้อยห้าสิบ
บอ เนี่ยเห็ดเหลืองอ่ะกิโลหนึ่งสองร้อยห้าสิบโครนอ่ะ
พาไปทั่ว
สองร้อยห้าสิบคนประมาณเท่าไหร่กี่บาท
สองร้อยห้าสิบก็ประมาณเก้าร้อย
เออสองร้อยห้าสิบโครนก็ประมาณเก้าร้อยบาททุกคน เนี่ยเห็ดอันนี้ฝรั่งเขาชอบกินโอ้ยดูสิ ดูอันนี้เพื่อนไปมาแป๊บเดียวเองดู เยอะมากเห็นไหมสวยมากเลยทุกคน อ้าว ดูดู อุ้ย แต่เราไม่เราไม่เอาเห็ดเหลืองเพราะว่านี่ไม่ชอบกินเห็ดเหลือง เราจะชอบกินไอเห็ดไอ เห็ดไอไข่หวาน แต่เพื่อนเขาก็กินนี่ฝรั่งเพราะว่าฝรั่งเขาชอบกินแล้วมันแพงมาก กิโลละสองร้อยห้าสิบโครน ก็ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทไทยต่อกิโล เออดูเขามาขึ้นมาแอบอยู่ มาแอบอยู่ในในอะไรนะในหญ้า อืม ถ้าเป็นเด็กน้อยก็วัยรุ่นนี่ กำลังสวยเลย เลิกงานมาเหนื่อยๆไม่เหนื่อยเลย โอ้หิน อืม ทุกคนดูนี่ชอบกินแบบนี้แหละ กำลังน่ารักกำลังอร่อยนี่แบบนี้อร่อยมันจะกรุบกรับกรุบกรับ รสชาติจะหวานมากเลยนะมีคนถามว่าที่เนี่ยรสชาติเป็นไงมันขมไหม ไม่รสชาติไม่ขมนะรสชาติหวานเขาเรียกเห็ดผึ้งคล้ายๆเห็ดผึ้งหวานบ้านเราแต่อร่อยกว่า
เก็บเก็บเก็บอู้
งามคักโอ้ยดู
ตะปุตะปิ
อืม ตัด
ทัวลง
นั่น สวยเนาะ เอ้ย ไอ้ดอกนี้เอ้ยเคาะตุบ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  อืมแข็ง ปึ้งปึ้งปังปัง งามคักเอ้ยสวยกว่าเห็ดก็คนเก็บนี่แหละ <laughs> อืม
ตะปุตะปิ
ตะปุตะปิเอาเออเคาะเคาะเคาะ
แตงโมแตงแตงโมจินตลาแตงโม
แตงโม อ่าดูดู
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
คนกะงามเห็ดกะงาม
โอ้ยพุ่นน่ะ
นะเอาขา
อุ้ยเลิศ แน่น กรอบ
นอนนิดนึง
นิดนึง
เอาแบ่งเป็น
กรอบนอกนุ่มใน
กบนอกดุมใน
เหมือนทุเรียนประหนึ่งว่าทุเรียน สวยอยู่นะ
อืม
นั่นน่ะที่ไหนอีกดอกนึง ให้ขุดด้วยไหม ไม่ต้องขุด โอ้อันนี้แน่นกว่าโอ้
มีอยู่หนูเห็นอยู่มันมีอยู่
โอ้ยุงตบนะโอ้คุณนะ
โอ้ยยุง ใส่ซอยตบบ่
โอ้บอกทางเดียวกับพร้อมตัวเดียว
อืมสวยเนาะ
สวยปุ๊บปุ๊บสิ
นี่เดี๋ยวยังกับ ลูกเล็กๆอย่างนี้ได้อร่อยดอกเออ
อืมอร่อยกรอบนอกนุ่มใน
เอาคนละที่กันบ่
ทางนี้ไม่โดนเลย ไม่พี่แสดงว่า แสดงว่ามีคนมาเก็บก่อนตอนมันตะปูตะ
โอ้ยไปป่าไหนก็มีแต่คนเขาเก็บก่อน
ถ้าถ้าถ้าไม่งั้นอ่ะมันจะมีแบบว่า มันจะเห็นเน่าตายใช่ไหมล่ะ อันนี้ไม่เห็นเน่าแสดงว่ามีคนมาเก็บตอนมันตะปูตะปีไปแล้ว
อันนี้อายุมากแล้ว <laughs> เขาแก่แล้ว
เหลืองอยู่ข้าง อยู่ข้างหน้าเห็นอยู่น่ะ
ถ้าเขาแก่ก็เอาอันดอกนี้ออก นี่เอาอันนี้ออกก็กินได้ ป่าบลูเบอรี่
เดี๋ยวเดินเลี้ยวขวาขึ้นไปดิตรงไป
นี่มีแต่ต้นบลูเบอรี่เต็มเลยเนี่ย
อ๋อมีน้ำหมดหน้านั่นน่ะ
ดอกน้อยๆดอกเล็กๆ ไม่ใหญ่มากมายแต่พอกิน เหลืองๆมันเหลืองเยอะนี่อันเหลืองๆนี่แกะออกให้หมดนี่ สวยไหมทุกคน กำลังน่ารักนี่ไปถึงก็ ผ่า หั่นเป็นสองสามชิ้นให้พอดีคำ คราวนี้เขาใหญ่กินไม่ได้อ้าปากกว้าง อันนี้ก็เถาแล้ว ถ้าอันแก่ก็เอาแต่ขาเพราะว่าขาเขายังสวย ดู ถึงเขาจะแก่แต่ว่าขาเขาก็ยังสวยกินได้ ตะหักเทนอโอ้มีดอกมีลูกมีหลานอยู่ข้างในอีก ตะหักเทนออ่ะอ่ะเอาลูกหน่อยก่อน ลูกน้อยกลอยใจ แต่น้อยหนึ่ง มันไม่มีที่ปัดปกติมันมีไอ้ที่ปัดอยู่ตรงนี้ สวยไหม สวยสวยขนาดนี้แหละอร่อยเบิง อ่าหันหน้ามาหากล้องหน่อยมืออย่าบังอืม อ่าเอาขาออก อ่าหันหน้ามาทางนี้สิ อ๋อไอ้เนี่ยเอ้ยคนถนัดซ้ายเนาะลืม แล้วอ่าฮะลืมไปว่าคนเก็บ
คนเก็บถนัดซ้าย
ลืมไปว่าคนเก็บถนัดซ้าย
ถนัดขวา
ดูดู อันนี้ขาสวยเนาะไหนดู อืมกำลังงามงามตะมุตะมิอยู่ เนี่ยแข็งปึกเลยเนาะ
อืม
เออนี่แหละอร่อยเออ
สวย
อันหนึ่งนี่อยู่ใกล้ๆกัน เอออยู่ใกล้ๆกัน เมื่อกี้ก็ใส่ถุงมือใส่ไปใส่มาร้อนก็เลยต้องถอดถุงมือทิ้ง
อืม
นะโอ้ยไวอยู่คัก
เอา
เอา ลองดูสิบอกว่าเออมันเทา
แล่นไปบักเขา
โอ้ยมันไม่เท่าได้นี่
เทาแล้วเทาแล้ว
มันบ่เท่าเอามาตัดมาตัดเนี่ย
จะเอาป่ะ
เอาเอา เอาแต่ขาเอาดอกก็ยังไม่เท่า
อืมยังยังแข็งอยู่อันเนี้ย
เออ เออยังกินได้อยู่ยังไม่แก่
อืม
เอามายังเห็นไหมยังสวยแต่อันนั้นอ่ะอันนั้นแก่แล้วเอาไม่ได้ ถอดถุงมือออกแล้ว เดินไปเดินมาห้อนก็เลยถอดออกถุงมือก็ได้ อ่ะมูไปหอดพุ่นเหรอ ถาคอยเด้อถาคอยน้ำมู
ออกทางนู้นง่ายดีกว่า ทางพี่หน่อยมันรกไป
ความพยายามสูงค่ะ เห็ดก็พยายามเกิด คนก็พยายามเก็บเอาตัดออกได้ไหมนั่นดู เห็ดก็พยายามเกิด คนก็พยายามเก็บ อืม อืม สวยงามตามท้องเรื่องแมงกินเคิงคนกินเคิงแบงดอกนี้ก็สวยโอ้เห็ดเหลืองเต็มเลยข้างๆอ่ะ เห็ดเหลืองเห็ดเหลืองเยอะเลยเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปเก็บเห็ดเหลือง ถุงมือก็เมื่อกี้ก็ใส่ ใส่ไปใส่มามันห้อนก็เลยถอดออก อืม ดู มีมีเห็ดเหลืองทางนี้ก็มีมาเอานี่